สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DIY ตามสไตล์ฉันนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาเปลี่ยน กระโหลกนะครับมอเตอร์ หรือว่าที่เราเรียกกันว่านะครับฝาครอบมอเตอร์นะครับ ใช้งบประมาณเพียง 78 บาทนะครับ ผมจะสั่ง มาจาก Lazada นะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงิน 200-300 นะครับให้กับช่างเลยนะฮะ เราเปลี่ยนเองง่ายๆได้เลยนะครับผม ก็จะมีน็อตยึดนะครับอยู่ 3 ตัวนะครับ 1 2 3 นะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ เอาละครับ ถอดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม มีฝุ่นมีอะไรเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถทำความสะอาดได้เลยนะครับผมรอบๆได้เลยนะครับผม ส่วนวิธีการถอดฝาครอบตรงนี้นะครับ ผมก็ขันน็อตตรงนี้ได้เลยนะครับผมข้างบน1ตัว แล้วก็จะมีน็อตข้างหลังอีก1ตัวนะครับผม ให้แกะฝา ปิดข้างหลังออกนะครับ ก็จะมีน็อต ยึดไว้อีกตัวหนึ่งฮะเราก็สามารถหมุนออกได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็คือฝาครอบที่ปิดน็อตยึดตัวข้างหลังไว้อีก1ตัวนะครับผม ก็ใช้ไขควงเช็คไฟนะครับผมแค่ออกแล้วก็หมุนน็อตออกได้เลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเสร็จก็ประกอบเข้าคืนนะครับผม โอเคนะครับทำความสะอาดแล้วก็ประกอบฝาครอบด้านหลังเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาประกอบฝาครอบมอเตอร์ด้านหน้ากันได้เลยนะครับ ก่อนใส่ก็อย่าลืมเช็คตรงสลักตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่มันจะมีเขี้ยวใส่กับ ตรงนี้นะครับใส่กับตรง ฝาครอบ เนี่ยข้างบนตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมให้มันตรงกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วนะครับ ผมก็สามารถขันน็อตเข้าไปได้เลยนะครับ3ตัวที่เราถอดออกมานะครับ เรียบร้อยครับผมประกอบฝาครอบมอเตอร์ด้านหน้าเรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็ เราจะประกอบชุดพัดลมได้เลยนะครับผม ประกอบเสร็จแล้วนะครับผมทีนี้เรามาลองเปิดพัดลมกันเลยนะครับ โอเคเปิดติดแล้วนะครับผม ไม่คอนก็ไม่โยกแล้วนะครับผมสายก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับทุกท่านสำหรับใครที่มีปัญหา ฝาครอบมอเตอร์ด้านหน้านะครับแตกนะฮะก็สามารถซื้อหรือสั่งมาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมด้วยงบประมาณที่ไม่ถึง100 บาทนะครับผมและไม่ต้องไปง้อช่างไม่ต้องยกไปหาช่างนะครับเสียเงิน200-300นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับใครที่ชอบหรือว่าถูกใจผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้อีกนะครับผม สวัสดีครับ